กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผมนายณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลเขตบางแคกรุงเทพมหานครในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ฝ่ายโสตถ้าพร้อมแล้วรบกวนขอสไลด์ขึ้นได้เลยนะครับ ท่านประธานครับผมต้องนำเรียนท่านประธานตามตรงครับว่าหลังจากที่พวกเราได้พิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับนี้ที่คณะรัฐมนตรีได้นำเสนอเข้าสู่สภาของพวกเรานั้นพวกเราต้องบอกว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ทำให้คนไทยต้องเสียสามอย่างด้วยกันครับ นั่นก็คือเสียโอกาสเสียสิทธิและสูญเสียทรัพยากรของชาติไปโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองครับท่านประธาน ทำไมพวกเราถึงกล่าวว่าร่างฉบับนี้ทำให้คนไทยต้องสูญเสียทั้งสามอย่างครับท่านประธานนั่นก็เพราะว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่รองรับ การออกเสียงประชามติผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือพูดง่ายๆก็คือการโหวตออนไลน์ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Internet Voting นั่นเองครับท่านประธาน พวกเราเข้าใจดีครับภายใต้บังคับของมาตรา สิบสอง ของพระราชบัญญัติฉบับนี้ตลอดจนพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ผ่านมาหรือการเลือกตั้งทั่วไปก็ตามการออกเสียงลงคะแนนนั้นจะต้องเป็นไปโดยตรงและวิธีลับ แต่อย่างไรก็ตามครับท่านประธานไม่ใช่ว่าทุกประเด็นปัญหาของการออกเสียงประชามตินั้น การออกเสียงโดยวิธีลับจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเสมอไปครับเราลองมาแยกดูกรณีต่างๆตามที่รัฐธรรมนูญ หกสิบ ได้เขียนระบุไว้ครับ กรณีแรกครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บแปด ครับจะต้องมีการออกเสียงประชามติตามสภาพบังคับทางกฎหมายถ้ามีการแก้ไขตามหมวดหนึ่งหมวดสองหมวดสิบห้าหรือเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติต้องห้ามของนักการเมืองหรืออำนาจของศาลและองค์กรอิสระครับ การออกเสียงประชามติลักษณะนี้รัฐบาลไม่ทำไม่ได้ครับสภาพทางกฎหมายบังคับและผลของประชามติมีผลผูกพันตามกฎหมายครับหมายความว่าประชาชน ออกเสียงประชามติมาแล้วว่าจะรับหรือไม่รับร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ รัฐบาลรัฐสภาและองค์กรทุกองค์กรภายใต้รัฐธรรมนูญจะต้องปฏิบัติตามครับ ดังนั้นการออกเสียงประชามติในกรณีนี้จึงมีผลเดิมพันทางการเมืองค่อนข้างสูงมีในเรื่องของผลประโยชน์ทางการเมืองมาเกี่ยวข้องค่อนข้างมากครับเพราะเกี่ยวข้องกับอำนาจรัฐและการตรวจสอบถ่วงดุลฝ่ายบริหารและ นักการเมืองต่างๆเราจึงควรให้หลักการรักษาความลับในการออกเสียงประชามติเพื่อให้ประชาชนสามารถลงคะแนนเสียงโดยปราศจากอำนาจครอบงำหรือการข่มขู่คุกคามใดๆได้เป็นหลักสำคัญที่สุดอันนี้ถูกต้องแล้วครับท่านประธาน แต่อย่างไรก็ตามครับรัฐธรรมนูญยังมีกรณีของการออกเสียงประชามติในอีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบหกครับคณะรัฐมนตรีมีอำนาจในการจัดทำประชามติ เรื่องใดๆก็ได้ตามที่คณะรัฐมนตรีเห็นสมควรมีเหตุอันสมควรโดยที่ไม่ขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญและไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งครับท่านประธาน นั่นก็คือใช้ประชามติเป็นเครื่องมือในการหาทางออกให้กับสังคมรับฟังความคิดเห็นเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการตัดสินใจในการเลือกทำนโยบายต่างๆและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของสังคมครับท่านประธาน การจัดทำประชามติในลักษณะนี้ไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายครับผลประชามติออกมาอย่างไร ฝ่ายบริหารจะเลือกทำหรือไม่ทำตามก็ได้แต่รัฐบาลย่อมมีความรับผิดชอบทางการเมืองตามมาหากเขาจะเลือกที่จะไม่ปฏิบัติตามเสียงของประชาชนอยู่แล้วครับ ดังนั้นหลักการที่ว่านี้เราจึงจะควรยึดหลักประสิทธิภาพมากกว่าหลักการรักษาความลับเป็นสำคัญครับนั่นก็คือทำอย่างไรให้การออกเสียงประชามติทำได้เร็วทำได้ง่ายทำได้โดยสะดวกทำด้วยความทั่วถึงเท่าเทียมและถูกที่สุดครับท่านประธาน จากหลักการที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่ทั้งหมดนี้เราจะเห็นว่าตราบใดที่ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ยังไม่สามารถจัดทำการโหวตออนไลน์ได้ เสียอย่างแรกที่คนไทยจะต้องเสียไปครับคือเสียโอกาสเสียโอกาสในการหาทางออกให้กับสังคมครับท่านประธาน เนิ่นนานมากี่ครั้งแล้วที่เรามีประเด็นถกเถียงต่างๆในสังคมแล้วเราไม่เคยได้คำตอบแบบชัดๆจริงๆเลยว่าตกลงคนไทยจะเอาอย่างไรครับ ชุดนักเรียนทรงผมนักเรียนเป็นประเด็นร้อนในโลกทุกวันนี้พระภิกษุสงฆ์ออกมาเลือกตั้งได้หรือเปล่าเป็นประเด็นร้อนในทุกวันนี้แต่เรามองย้อนกลับไปสิครับท่านประธานการพนันถูกกฎหมายพูดมาแล้วกี่สิบปีครับตกลงเราได้คำตอบหรือยังว่าประเทศไทยควรจะทำหรือไม่ควรทำหรือจะซุกปัญหาไว้ใต้พรมหรือจริงๆแล้วเราควรจะนำเรื่องพวกนี้ขึ้นมาไว้บนดินเกิดภาษีใหม่เอาภาษีบาปเหล่านี้ไปเยียวยาสังคมในด้านต่างๆมากกว่า นี่เองครับที่การออกเสียงประชามติแบบออนไลน์จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้ครับเพราะการทำประชามติแบบดั้งเดิมที่ต้องเข้าคูหาในแต่ละครั้งในใช้งบประมาณ สี่ถึงห้าพัน ล้านบาทนะครับท่านประธาน เสียอย่างที่สองที่จะทำให้คนไทยต้องเสียไปถ้าเราโหวตออนไลน์ไม่ได้ครับคือสิทธิในการออกเสียงประชามติหรือการเลือกตั้งทั่วไปครับผมยกตัวอย่างอย่างง่ายที่สุดนะครับท่านประธานเลือกตั้งปีหกสองที่นิวซีแลนด์เมืองโอ๊กแลนด์ ประชาชนคนไทยในต่างแดนทำตามกระบวนการทางกฎหมายทุกอย่างแต่บัตรเลือกตั้งมาถึงประเทศไทยช้าด้วยกระบวนการอะไรก็ไม่รู้แหละเป็นความผิดของใครก็ไม่รู้ที่ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครได้รับผิดชอบแต่เขาต้องเสียสิทธิไปโดยเปล่าประโยชน์ครับ อีกกรณีหนึ่งครับท่านประธานเมื่อเช้ามีกลุ่มนักเรียนไทยในต่างแดนเช่นกันครับมายื่นหนังสือต่อพวกเราครับพวกเขาได้มายื่นหนังสือเพื่อส่งข้อเรียกร้องให้พวกเราตั้งคำขอแปรยติครับให้การออกเสียงประชามตินี้สามารถทำในต่างแดนและทำแบบออนไลน์ได้ครับท่านประธานนั่นก็เพราะว่าในการออกเสียงประชามติปีห้าเก้าที่ผ่านมาครับตามคำเล่าของเขาเนี่ยกลุ่มนักเรียนไทยในต่างแดนในเจ็ดประเทศที่เขาเป็นตัวแทนเนี่ยรวมกับคนที่เขาทำงานอยู่ในต่างประเทศล้านกว่าคนไม่สามารถออกเสียงประชามติที่จะเลือกรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญหกสิบได้นะครับท่านประธาน ผมไม่ได้กล่าวอ้างแบบนี้มาอย่างเลื่อนเลื่อนลอยนะครับว่าการออกเสียงประชามติเนี่ยสามารถทำได้แล้วบางคนอาจจะไม่เชื่อในเทคโนโลยี แต่สหรัฐอเมริกา เม็กซิโก หรือนิวซีแลนด์ครับ ทุกวันนี้เขาเปิดให้มีการทำ internet voting ได้แล้วนะครับสำหรับประชาชนของเขาที่อยู่ในต่างประเทศ หรือแม้แต่ออสเตรเลียไปไกลอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ ประชาชนที่เป็นผู้พิการ เป็นผู้ป่วยติดเตียง นอนอยู่บ้าน ไม่สะดวกเดินทางมาที่คูหา สามารถทำ internet voting ได้ที่คอมพิวเตอร์ พี ซี ที่เครื่องที่อยู่ที่บ้านเขาได้แล้วครับท่านประธาน นี่ต่างหากครับคือการปกป้องสิทธิของคนไทยที่จะต้องสูญเสียไป หากเราไม่สามารถทำประชามติแบบออนไลน์ได้ เสียอย่างสุดท้ายครับคือการสูญเสียงบประมาณของชาติไปโดยเปล่าประโยชน์ ผมไม่เข้าใจครับท่านประธาน รัฐบาลลงทุนลงแรงลงทรัพยากรพัฒนาแอปพลิเคชัน ดี ดอท โดปา Digital ไอ ดี ของไทยตัวแทนอัตลักษณ์ตัวบุคคลของคนไทยแอปพลิเคชันแรก ซึ่งผมก็ไปลงทะเบียนมาครับ แต่แอปพลิเคชันนี้ตอนนี้ที่อยู่ในมือถือของผมที่ผมกำลังถืออยู่เนี่ยครับยังทำอะไรไม่ได้นอกจากมีบัตรประชาชนตามในภาพที่หมุนไปหมุนมาให้ดูยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ รัฐบาลพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเอง ร่างกฎหมายนี้ขึ้นมาเอง เหตุใดจึงไม่ออกแบบกฎหมาย หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า legal framework เนี่ยออกแบบกฎหมายรองรับไว้ว่าให้ทำประชามติแบบออนไลน์ได้ในอนาคตจากดิจิทัลแพลตฟอร์มที่คุณพัฒนาขึ้นมาเองครับ นี่ก็คือเสียที่ สาม ที่ประชาชนคนไทยจะต้องสูญเสียไปจากทรัพยากรงบประมาณที่ลงไปพัฒนาดิจิทัล ไอ ดี ขึ้นมาแต่ยังทำอะไรไม่ได้เลยครับ สุดท้ายครับท่านประธาน ผมอยากจะฝากท่านประธานไปยังกรรมาธิการวิสามัญยกร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ครับ อยากจะฝากว่าการลงประชามติแบบออนไลน์โดยใช้ดิจิทัล ไอ ดี เข้ามาทำนี้มีความสำคัญ ซึ่งผมพวกเราเข้าใจดีครับ ควรจะเลือกทำได้ในบางกรณีที่หลักประสิทธิภาพสำคัญกว่า เพื่อให้การใช้งบประมาณนั้นเกิดผลประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อปกป้องโอกาสสิทธิและผลประโยชน์ของชาติครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อไป